เสียประธาน
พอเนาะ
ตำ
ยาวยาวขาสองอยู่
อ้อมไปทางนั้น
นี่ไง
ครกละกี่บาทครับ
ห้าสิบ
อย่ามาถึกตาข่อยเด้อ เอาตำให้มันถึกแต่โคก ไทยมันถึกแต่โคก
โอ้
<laughs>
คนยังไม่ได้นอน
แสดงว่าเสียสละให้เมียนอน
อืม
ให้เจ้าของตำ
เขียนกันตัว
นั่นนะผัวผัวจับเมียเซล คุณ อ่าคุณนาย คุณนายเนรมิตกะนอนฝันเอาอยู่ อืม
ตื่นตั้งแต่ หลายทุ่มเนาะก็จั่งซี้แหล้ว
อันเทียงใต้บ่มีพายุเลยบ่เทียงหม่องอัน
ไป
ป้าหมอเคยลงไปทางใต้
ยาย
ยายนอนอยู่พุ่นบ่อ๋อ
ยาย
สัมพ่อยายบ่ไปนอนเฝ้าสวนยางยายลงไปอยู่นี่ บัดใด
เอาเรามาอยู่นี่
อืมอยู่พุ่นมันไกลโพดเนาะ
ไกล
เป็นห่วง
มันไกลเกิน
บัดนี้ผู้ใดไปอันกรีดยางไปนั่นอยู่หั่น
ให้เขาเจ้า
ให้เขาเจ้าเฮ็ดเนาะมีมีคนเฮ็ด
เขาเจ้า
อืม ห้าสิบบาท เดี๋ยวคอยดูว่าห้าสิบบาทมันจะเยอะขนาดไหน อืม อือหือ มีแม้กระทั่งกระถินยามนี่ป้า มีตำใส่อันนั้นอันนี้พร้อม ใส่หัวหอย ตำยังจังได้หัวหอยกับของทะเลนี่
ทำนี่นะ น้ำปลานี่
อืม เดี๋ยว อืม โอ้แบบนี้ต้องซื้อไว้แบบนี้ ตำไปใส่ตู้เย็นไว้เลิกเรียนมากินได้อยู่ได้เนาะ ใช่ไหม
กินได้ทั้งมื้ออื่นหมดละ
กินได้ฮอนมื้ออื่น
อืม
แม่เว้าใหญ่ขนาด เพิ่นน่ะเอามาครัวใส่น้ำ เอาผักใส่น้ำ
เยา เยาก่อน
เดี๋ยวเบิ่งสาธิตก่อน เดี๋ยวสิซื้ออีกครกหนึ่งก่อนแหม่มาเห็น full option แบบนี้ เห็นแต่อยู่แถวหน้าสภ.สว่างแดนดินหรอกเขาตำใส่แบบนี้ซูแนวนะ ไทยบ้านม่วงนี่สั่งซื้อได้สั่งซื้อใส่กระติกน้ำแข็งมา ซุ่มน้องๆพยาบาลนะ นี่ตำแถวใต้สะพานลอยหน้าโรงพักนะ
อืม
ขึ้นซื้อลือซ่าใส่ซูแนวแบบนี้แหละ ดูท่าทางแล้วมันน่าจะอร่อยนะนี่มันครบชุด เดี๋ยวจะซื้อไปฝากน้องไตเติ้ลดีกว่า เพื่อนน่ะใส่ข้าวปุ้นอีก พูดอ่ะ ใช้ข้าวปุ้นอีกก็ราคาเก่าบ่หรือว่าเพิ่มขึ้น
สับเก่าไปนั่นนะ
สำเก่า <laughs> ให้พูดเถอะว่าบ่หวังกำไรเลยตัวนี้พ่อค้านี่เนาะเอาแซ่บเป็นพ่อกองเสียกันจนน้ำลายไหลพี่น้องเอ้ยอย่าลืมเด้ออย่าลืมมาอุดหนุนเด้อเลยสามแยกขันอาสาขึ้นมาจากหน่อยปั๊มน้ำมัน เสียท่านบริการเพื่อนน่ะ <laughs> ใส่เส้นเติมอีก เอาเอาเอาแบบนี้ อุดหนุนอีกหนึ่งครก <laughs> หลายอิลิหลายอิลิ
ตาลอยแล้ว
อืม
เฮ็ดแต่หกทุ่ม
เพื่อนน่ะ มังหุงกับมังหุงในสวนเจ้าของ
อยู่เมืองอุดร
บ่มังหุงอุดร
อืม
อ่าเฮาก็สิซื้อกันแล้วว่าเอาสูตรคือกันกับเพิ่นนี่ล่ะ
เป็นห้องเมืองอุดรมาหมดเลย
อีนางก็อยู่บ้านสามแยกนี่บ่ลูกอืมสามแยกขันอาสาทางไปโคกกลางทะลุออกนาอวนเข้าวานอนมับถ้าสิไปเส้นนี้โอ้มันเที่ยงเนาะสมพอมีคนมาซื้อส้มตำอืม
ช่วงที่
นั่นเอาหยังบาดนี้อยู่นี่ผักพวนจับไว้ให้แล้ว
คนมัน
อืมเห็นแล้วแนวเสียเอาเพิ่มปลาทูทอด
อืม
เข่งหน่อยสองสองเข่ง
เป็นมาข้าว
อืมน่ะจ่ายไปเอาเอาปลาทูออกไปสองเข่งเลยอยู่ในนี้
เอาตัวใด
เอาตัวน้อยนี่
ตัวนี้บ่
เออตัวใหญ่เท่าไหร่นี่
ตัวใหญ่สี่สิบ
ตัวกลาง
เศร้า
อืม
อันนี้ก็เศร้าอันนี้ก็เศร้าเศร้าเบิด
อืมเอาตัวเศร้าหั่นละตัวกลางแหละ
สี่สิบตัวเดียว
อืมตัวเศร้าเออเอาสองเข่งอันนี้เข่งนี่ก็เข่งใต้น่ะ
ตัวนี้บ่ อันนี้มันเป็นปลาแป๋
บ่
ปลาแป๋อันนี้เป็นปลากลม
อืม
จะมักปลากลมบ่
จากอันไหนมันแสบจะว่าเอาสนำเสนอมาเลย
เอาสูตรปลาแป๋
เอาปากแปรก็ได้อะ
ปลาแป๋มันจะแซ่บกว่าปลากลม
อ่ะอ่ะเอาปากแปรซะต้องเสื้อ
เพราะว่า เพราะส่วนมากเขาจะไปกินปลาเนี่ยมันมันเนื้อมันแน่นพอ
โอเคเอาปากแปรเอาตามนั้น
อันนี้ปลาตัวนี้มันจะเป็นปลาตัวนี้
อืมมันตัวเล็กเฉยๆ
แต่มันตัวน้อยซื่อ
อ่าต้องเสื้อต้องเสื้อเอาส้มตำบัดนี้ส้มตำให้ค่อยอีกหนึ่งถุงอื แบบของเพิ่นนี่ละแบบของผู้สาวซื้อนี่ละ
เปรี้ยวปะเผ็ดปะ
เอาไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
อืม
เผ็ด หนึ่งสองสาม
สี่ <laughs> สี่หมาก <laughs> เพื่อติดโคกอีกปากแหว
บ่มีบ่มีติ
<laughs> ว่าบ่มี นะต้องอุดหนุนเด้มานี่ต้องหาแนวซื้อ ต้องซื้อให้ได้
คุณยาย นอนอยู่
อืม
ไม่บอกเจ้ามาป่ะ
ให้เรานอนโลดบ่มีปัญหา ซื้อน้ำไผก็ได้บ่เฉพาะเจาะจง
แล้ว
ซื้อน้ำผัวก็ได้เมียก็ดีว่าแต่มีคนขาย <laughs> ปัญหาย่านบ่มีคนขายเห็นบ่
อืม
สะลอสะลอเสียบอยหมูสดปิดร้านอิ่มซิมอยู่ไปไสน้อวะ สงสัยเขาเจ้าไปเที่ยวปีใหม่เขาบ่ได้ว่าปิดหั้นนะ
เออ
เขาก็เลยสิไปบัดนี้เนาะมันวันที่หกแหละเปิดเปิดโรงเรียนแล้วเด้ คนเศร้ากินล่ะ
บ่ไปข่อย
บ่เอาเงินไปเรื่อยๆ
คันคันอันนั้นคันแบบนั้นบ่ไป
อืม
เขาเศร้าเบิดแล้วเจ้าของไป
มันมันบ่แม่นฤดูกาลมันบ่
อืมมันสิม่วนอะหยัง
มัน มันบ่ม่วนเนาะมันก็ต้องไปหม้องแหล่งท่องเที่ยวก็สิเป็นอัน ล่วงๆโรยๆไปเด้
เออนี่มีไผ
เออเพราะว่าเขาเซากินแล้วเด้
เขาหนีเบิดแล้ว เขาหนีเบิดแล้ว
เขาหนีเบิดแล้วเจ้าของก็สิไปเล็มก้างเขานี่บ่คักบ่ เขาก็สิบ่มีเขาตอนนั้นช่วงเทศกาลบัดค้าขายนี่แหล้ว
ต้องได้ขาย
ได้เงินค้าขาย
แต่ข่อยยังปิดน่ะ
ปิดเลยบ่
ปิดเลย
นั่นน่ะไปกินไสบัดนี้
เมาอยู่สี่มื้อห้ามื้อ
กินอยู่เรือนนี่ล่ะบ่
มื้อแรกก็กินอยู่เรือน
มื้อต่อไปเด้มื้อเข้าดาวแท้อยู่ไสเอาถามเด้
เข้าดาวนอนอยู่เรือน
<laughs> เพราะว่าเมาแล้ว <laughs> สามสิบสามสิบเอ็ดไปอยู่ว่านอนอันนี้ก็ได้อยู่สวนปาล์มน้อง
เมานอก นอก
สวนปาล์มน้อง
นอกอยู่หน้าหมอลำซิ่งมันนอกอยู่เรือน
บ่ มีหมอลำซิ่งอีกบ่
นอกหลับเลย
อืม
ก็เลย ก็เลยบ่ได้กิน อันเข้าดาวนำเขา
นี่แหละ
เข้าดาวบ่ได้
เบิดพลังงาน อืม
บ่เข้าแล้วมันบ่ไหวแล้วก็บ่เข้าแล้ว
อืม เด้อ
บ่เข้าดาว
เอาส้มตำไปให้เด็กกำพร้ายากจนกินเด้อนี่เด้ออุดหนุนเสียท่าน
นอน
เส้นมักฮุงใส่หลายๆ <laughs> มักฮุงอยู่สวนบ่อึด เบิดแล้วบ่อยู่มักฮุงอยู่สวน
ตายไปแล้ว
ตายเบิดแล้วบ่คือเก่าเด้ติโอ้ตะกี้ลงไปนะโอ้ยมักฮุงเต็ม
บ่มันยังอยู่ แต่มันหัก
อืม มันบ่เป็นตาขายบ่
หน้านี้มันก็แห้ง
มันแห้งเหี่ยวหัวโต
มันก็แห้ง มาแล้วมันสูงต้นมันสูงแล้ว
อืม เฮาก็เอามาสับใส่ตืมแหล้วเนาะ
เบิดแล้ว
สับใส่ตืมจนหมดล่ะ
อืม
อืม
มันเบิดแล้วหากก็เบิดนี่แล้ว
อืมมันก็ได้ว่าติ รอให้ถึงฤดูกาลใหม่ใส่ปุ๋ยหลายๆโอ้ยเยอะแยะ มาก สบายเนาะผู้เพิ่นไปโรงเรียนอยู่ชั้นใดแล้วลูกชายน่ะไปเรียนอันนี้สากรเก่าน่ะขึ้นมหนึ่งแล้วบ่
ปสอง
ปสอง
ครับ
รถโรงเรียนมารับบ่
รถ รถตู้
นั่นล่ะรถรถตู้เฮาหรือของโรงเรียน
รถตู้รถ ของของไทบ้าน
ของไทบ้านทางเฮานี่ล่ะ
ครับ
โอ้ สบายเลยตะกี้แม่เพิ่นเที่ยวไปส่ง ตะกี้อยากโทรว่ามาแวะแหน่อยากคุยธุระก็บ่ได้
ฉะนั้นก็จะไปส่งเช้า
อืม
ถ้าบ่มีรถแล่น
อืม
รถมันหลายอยู่แต่ว่ารถแล่นซุมื้อ
อืม เราก็เลยฝากนำเพิ่นมอบความไว้วางใจ